สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เรียนกับพี่กีต้าร์นะครับ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ ให้ไปเข้ากลุ่มนี้เลยนะ แต่มาที่เมนูแล้วก็มาที่กลุ่มนั่นเองนะครับ กลุ่มจะอยู่นี่เลยกลุ่มเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ Study by CWS นั่นเองนะครับ กลุ่มนี้นะครับดียังไงนะ กลุ่มนี้นะครับจะมีคำว่าไกด์หรือคู่มือนั่นเองนะครับ ที่ให้น้องๆเนี่ยสามารถไปฝึกฝนตัวเองย้อนหลังได้ทั้งๆวิชาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับ ใครอยากเก่ง ใครอยากทำได้ ใครอยากพูดได้ ใครอยากคิดเลขได้นะครับ ให้มาที่กลุ่มนี้ได้เลยนะ กดไปที่คำว่า Guides นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็จะมีหมวดหมู่บอกนั่นเองครับ เนี่ย Guide หนึ่ง เนี่ยคืออะไร Guide สอง คืออะไร Guide สาม คืออะไร Guide สี่ คืออะไร Guide ห้า คืออะไรนี่นะครับ ต้องให้น้องๆเนี่ยเข้าไปดูนะครับ น้องๆกด see all post ได้เลยนี่เองครับ แล้วก็จะมีวิดีโอขึ้นมาแบบนี้ น้องๆนะครับสามารถเลือกดูได้เลย น้องๆอยากดูแค่บทไหนนะครับ น้องๆก็สามารถดูได้นี่นะครับ อยากดูแค่เรื่องไหน อยากดูแค่เรื่องนี้ น้องๆก็เข้าไปดูได้เลยนี่นะครับ มีทั้งวิชาวิอังกฤษ พี่น่าจะพูดวิทยาศาสตร์ <laughs> มีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีทั้งคณิตศาสตร์นั่นเองนะ น้องๆสามารถเลือกเข้าไปดูได้เลยเนี่ย จิ้มได้เลยนะ อยากดูพี่นิว หรือว่าอยากดูของพี่กีต้าร์นะครับ ก็สามารถเลือกจิ้มได้เลยนั่นเอง อ่า อย่างเช่น ถ้าสมมุตินะครับ นี่เข้ามาดูปุ๊บ อ่ะ เรากดเข้าไป เราก็สามารถเรียนได้เลย
Criticism, attitude, vision, development section,
นะ แบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติ
ability, democracy,
อันนี้นะครับ เป็น เพลงลงท้ายด้วยคำนามนะ
Kingdom Partnerships,
ถ้าพี่กีต้าร์ร้องเพลงนะครับให้น้องๆร้องเพลงตามนั่นเองนะ
Identity, African Learner China, Artist, Manufacturer, Actress.
ร้องได้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็สามารถกดคำว่า done ตรงนี้ได้เลย ก็คือเราเรียนบทเรียนนั้นเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจเราสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยว่า เอ่อ ฉันเป็นประธานบริษัท เออ แบบนี้ ก็คือฉันไม่เข้าใจ <laughs> นะ น้องๆก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่กีต้าร์มาตอบนั่นเองนะ โอเค ถ้าดูครบจบหมดแล้วนะครับ ก็จะมีใบ certification ให้ด้วยนะครับ ว่าน้องๆเนี่ยได้ผ่านหลักสูตร Basic English Online กับหลักสูตรคณิตศาสตร์พื้นฐานออนไลน์กับ Study by CWS นั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากได้เกียรติบัตรนั่นเองนะครับ ให้เข้ามาทำให้ครบทุก section นั่นเองนะ สำหรับวันนี้พี่ด้าก็มาบอกเรื่องราวดีๆ แต่เพียงเท่านี้ ไว้ใครดูเสร็จแล้วก็จะได้รับเกียรติบัตรนั่นเองไปแล้ว บ๊ายบาย พี่เป็นใครเหรอ พี่เป็นประธานบริษัทนั่นเอง ไม่ใช่ <laughs>